สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนคลับเฮ เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดี สิ้นสุดการรอคอยแล้ว หลังจากเบรกงานไปพักใหญ่ทำหน้าที่คุณพ่อและสามี ดูแลลูกสาวอย่างน้องวิริน และภรรยาวิกกี้ ล่าสุดพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมกลับมารับงานแล้ว โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวดีให้แฟนๆที่รอคอย ด้วยข้อความว่ากลับสู่โหมดทำงาน เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือสุขภาพและมันคือมาตรฐานของยอดแห่งความสำเร็จ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนป๋าในทุกๆอย่าง และเป็นกำลังใจสำคัญของป๋า ให้คิดถึงผลงานผม รออีกนิดนึงนะครับ เพราะแรงสนับสนุนของทุกๆคน ตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปี ถึงมีเวียร์ ศุกลวัฒน์ในวันนี้ ท่ามกลางคอมเมนต์แฟนคลับที่ดีใจ และรอชมผลงานของพระเอกหนุ่มอย่างมากมาย ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ